ลีเดียไม่กล้านอนก่อนสามี ไม่ไหว แมทธิวจะปั๊มลูกกลางจอ มิติใหม่รายการ หนุ่มแมทธิว ดีนครับ พร้อมสาวลีเดีย ศรัณย์รัชต์ภรรยาสุดเลิฟ อุ้มลูกสาวตัวน้อยๆครับ อย่างน้องเดมี่มาออกรายการ เผยถึงชีวิตครอบครัวสุดอบอุ่น ความน่ารักของดีแลนลูกชายคนโต และน้องเดมี่ลูกสาวคนเล็ก สามีนั้นชื่นชมภรรยาทั้งเรื่องการเลี้ยงลูก ก่อนหน้านี้ที่ไม่มั่นใจเลย แต่ภรรยาเรียนรู้ได้เร็ว มีความใส่ใจทุกรายละเอียด อยากให้ลูกเติบโตมาอย่างดี มีความคิดที่ดี เรื่องที่หนักเหน็ดเหนื่อยมากก็ต้องทำงานด้วย ต้องแบ่งเวลาให้ดี เขาเป็นคนดีแบบนี้ โดยเป็นจังหวะที่ลีเดียนะครับกำลังดูลูกสาวในรายการที่คานที่พื้น ตรงข้างพ่อแมทพอดี หนุ่มแมทธิวนะครับเลยลูบหัวภรรยาด้วยความรักใคร่ ขณะที่ภรรยานั้นก็ก้มกราบตักที่สามี จนสามีนะครับแซวเข้าไปกอดภรรยาพร้อมบอก number three ขณะที่ลีเดียนั้นครับส่ายหัวพร้อมอุ้มลูกสาวให้สามี บอกคนนี้เอาไปเลี้ยงก่อน ทำเอาขำทั้งรายการครับจนพิธีกรถึงกับแซวว่าเป็นมิติใหม่ของรายการที่มีลูกกลางรายการเลย เป็นเกียรติมากของรายการ เราไม่ติดอะไรเลย โดยหนุ่มแมทธิวนะครับเมาส์ภรรยาว่าไม่ยอมมีลูกคนที่สาม ตอนนี้ถึงขนาดไม่ยอมนอนก่อน แถมลั่นติดตลกอีกครับว่าสงสัยต้องใช้ไม้แข็ง โดยน้องเดมี่ครับยังเข้ามาลูบท้องให้กับสาวชมพู่อารยาพิธีกรรายการ เพื่อช่วยเรียกน้องสาวด้วย อีกหนึ่งช่องทางครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ